สวัสดีครับ วันนี้ผมเต่านินจาเนี่ย ตอนแรกตั้งใจว่าจะตัดเทปวันนี้วันเดียวอาเทปเดียว นะครับ <coughs> แต่ปรากฏว่าได้ติดตามดูเรื่องของข่าวคราว ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะฝรั่งที่ชื่อเดวิด ที่ไปเตะเอาคุณหมอ นะที่จังหวัดภูเก็ต หลังจากที่ได้นั่งพินิจพิจารณาดูแล้วเนี่ยนะฮะ ก็เลยอยากมา ตัดเทป อีกสักเทปหนึ่ง นั่นก็คือ ผมได้บอกในรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริง ในรายการเป็นปากเป็นเสียง ในรายการต่างๆ <coughs> ที่ผมเต่านินจาได้เคยพูด แล้วก็แนะนำนะฮะ รัฐบาลแนะนำสส แนะนำพรรคการเมือง มาโดยตลอด ว่า ต้องการให้รัฐบาลเนี่ยตั้งคณะทำงานขึ้นมาหนึ่งชุด นะ อันประกอบประกอบไปด้วยกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมนะกระทรวงกลาโหมฝ่ายความมั่นคงนะสมช และตำรวจ ทำไมล่ะฮะ เพื่อที่จะให้มีการเดินงาน ในการควบคุมดูแลนะแก้ไขปัญหา ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้า พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนชาติพันธุ์และต่างด้าว ต่างด้าวอันหมายถึงไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือใครก็ตาม ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย เพราะถ้าเราสั่งผู้ว่าอย่างเดียวเนี่ยผู้ว่าในอำเภอมันไม่ทำงาน นะครับมันไม่ทำงาน ทีนี้ถ้ามีคณะกรรมการชุดนี้เข้าเข้ามาเนี่ย มันสามารถดูแลแก้ไขปัญหาเช่นหนึ่ง เราสามารถแยกคน พี่น้องชาติพันธุ์ออกมาเป็นกลุ่มๆพี่น้องต่างด้าวได้เป็นกลุ่มๆนะสอง แก้ไขปัญหายาเสพติด สามแก้ไขปัญหาการค้าอาวุธ สี่แก้ไขปัญหาเรื่องของ การค้ามนุษย์และห้า แก้ไขปัญหาเรื่อง คอลเซ็นเตอร์ แต่ปรากฏว่าไม่มีหมูหมากาไก่ที่ไหนฟังเลยฮะ ผมเคยพูดเคยแนะนำเข้าไปในกลุ่มของรวมไทยสร้างชาติ ที่ผมมีความตั้งอกตั้งใจเดินทางจากกรุงเทพ ไปร่วมการอบรมที่กรุงเทพมหานคร ไปพบปะผู้นำระดับสูงของพรรคเลขาพรรคหัวหน้าพรรคคณะกรรมการพรรค และเจ้าหน้าที่พรรคหลายๆคนหลายๆท่าน กลับมาเราดีอกดีใจว่า น่าจะเป็นหนทางอีกหนทางหนึ่ง <coughs> ที่จะฝากเรื่องไปกระตุ้นเตือนรัฐบาลในฐานะที่เป็นรัฐมนตรี อยู่ในรัฐบาลเดียวกัน ก็สามารถที่จะฝากเรื่องบางเรื่องนะทำงานร่วมกัน เขาเรียกว่าบูรณาการ แต่ปรากฏว่าเราได้แนะนำ นะฮะทั้งลายลักษณ์อักษรทั้งคำพูดทั้งอะไรต่อมีอะไร นะ กลับมองว่าเฮ้ยเต่านินจาเนี่ยเพ้อเจ้อ บ้าบ้าบอบอ แม้แต่เรื่องของเขมรที่เราแนะนำไป นะบอกให้เฝ้าระวัง รอบประเทศที่เขาจ้องกำลังทำลายล้างประเทศไทย นะฮะ แนะนำอะไรไปไม่ใส่ใจ นะแถมกลับมาว่าพูดจาเสียดสี ถ้าสมองมีแค่นี้นะฮะ ไม่มีทางหรอกครับที่คุณจะได้มาเป็นพรรคอันดับหนึ่ง นะครับเที่ยวไล่กว้านไล่หาแต่สสที่สอบตกงวดที่แล้ว ถามว่าเขามีข้อมูลอะไรบ้าง มีผลงานอะไรบ้างคนเหล่านี้ถามผมสิครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดลำปาง ดังนั้นผมจึงต้องให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเนี่ยเพื่อไปประสานกับทางผู้ว่า ไปประสานกับทางนายอำเภอ เพื่อที่จะลงลึกไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วทำการสำรวจว่าในแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลแต่ละอำเภอนั้นเนี่ย นะมีพี่น้องชาติพันธุ์ ที่มีถิ่นที่อยู่จริงๆเท่าไหร่ ที่จะได้สิทธิเรื่องของบัตรประชาชนเท่าไหร่ ที่จะได้บัตรประชาชนได้สัญชาติโดยอายุเกินหกสิบปีเท่าไหร่ และคนที่พ่อแม่ลูกนะฮะเป็นคนไทยภรรยายังถือ บัตรต่างด้าวบ้างถือ พาสปอร์ตบ้างเนี่ยนะ พิจารณาตรวจ ดี เอ็น เอ อย่างที่ ดี เอส ไอ เขาทำแล้วก็ให้สัญชาติไป นะภรรยาลูก เป็นคนไทยแล้วสามี ถือต่างด้าวหรือบัตรหัวศูนย์ ก็ให้สัญชาติเข้าไป เราก็สามารถแยกคนออกมาเป็นกลุ่มๆได้เลยว่ากลุ่มที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ส่วนแรงงาน เอ็ม โอ ยู ถูกต้องตามกฎหมายก็เป็นไปตามระบบของกฎหมายเราไม่ต้องไปแตะต้องแต่ สำรวจเท่านั้นว่าอยู่ที่ไหนเท่าไหร่ อีกกลุ่มหนึ่งที่หลบหนีเข้าเมืองนั่นแหละครับเราต้องมาพิจารณาว่า <coughs> จะดำเนินการอย่างไร ที่จะสามารถควบคุมได้เป็นกลุ่มเป็นก้อน นี่อีกส่วนหนึ่ง เมื่อเราทำได้อย่างนี้เราจะรู้เลยนะครับว่า ประชากรชาติพันธุ์ประชากรในประเทศไทย นะมีเท่าไหร่ใครอยู่ที่ไหนอย่างไรเกิดอะไรขึ้นเราสามารถติดตามได้ แล้วนอกจากนี้ก็สำรวจทุกพื้นที่ทุกอำเภอทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ว่ากลุ่มต่างด้าวที่เข้ามามีเมียคนไทย มีผัวคนไทยเข้ามาประกอบอาชีพถูกหรือผิดกฎหมายอย่างไรเนี่ย นะฮะแล้วก็ดำเนินการดูแลแก้ไขปัญหาอย่ารับสวยนะครับเพราะความเฮงซวยเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดไม่ได้มาจากใครทั้งสิ้น แต่มาจากเจ้าหน้าที่รัฐมาจากนักการเมือง นะที่ร่วมกันโกงบ้านกินเมืองนั่นเอง บางกลุ่มบางคนนะ คนที่ดีๆก็เยอะนักการเมืองที่ดีๆก็มี นะข้าราชการที่ดีๆก็เยอะแต่ข้าราชการเฮงซวย บางกลุ่มบางคนเนี่ยนะฮะ นอกจากไม่ทำแล้วยังหาเรื่อง แล้วมาวันนี้เป็นอย่างไรครับ มาวันนี้นี่เห็นได้ชัดใช่ไหม ว่าคนเหล่านี้แฝงเข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวแฝงเข้ามาเป็นอะไรต่อมีอะไรเสร็จแล้วเข้ามาเป็นไงฮะเป็นผู้สร้างอิทธิพล อย่างในจังหวัดภูเก็ตในยุคของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราคือผมเต่านินจากับท่านสสสุธาประทีปณถลางในขณะนั้น นะครับ ได้ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ขบวนการมาเฟียรัสเซียให้กับท่าน แต่ปรากฏว่าดำเนินการอย่างไรหรือไม่เราไม่ทราบ นะ ก็หายไป แต่มาบัดนี้เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องเป็นราวเห็นไหม ว่านายเดวิดเนี่ยนะฮะ อ่า ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นไงฮะพฤติกรรมกลางใหญ่เป็นผู้มีอิทธิพลเป็นมาเฟีย เหตุก็เพราะอย่างที่ผมได้บอกไปเทปที่แล้วบอกว่า ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการนะ ทุกระดับ นะ บางพวกบางคนบางกลุ่มรวมทั้งนักการเมืองบางพวกบางคนบางกลุ่มด้วย ไม่ยอม อ่าก้มหัวไปซุกอยู่ใต้อุ้งตีนคนเหล่านี้เนี่ยด้วยอำนาจเงินไม่มีทางคนเหล่านี้จะเป็นมาเฟียได้ ไม่มีทางที่คนเหล่านี้จะมากลางบนผืนแผ่นดินไทยได้ ดังนั้นผมจึงบอกว่าให้สำรวจอย่างที่ผมว่า ถ้าคุณไปโยนเรื่องให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดทำมันไม่ทำหรอกครับ ถ้ามันทำงานจริงๆเนี่ย ปัญหาเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งคนชาติพันธุ์ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการรังแกของเจ้าหน้าที่รัฐมันจะไม่มีแม้แต่จังหวัดเดียว ทุกอย่างจะเรียบร้อย แต่นี่มันไม่ทำดังนั้นจึงมีเรื่องร้องเรียนสารพัดเรื่องแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสปก.บุกรุกป่าอุทยาน นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามสิ่งต่างๆเหล่านี้ผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องลงมาดูแล้วก็ฟันธงดูแลแก้ไข แล้วนั่งทำหาทำเหวอะไรกันอยู่แดกยัดหาแต่เงินเดือนของชาวบ้าน ไอ้ผู้ว่าที่ดีนายอำเภอที่ดีปลัดที่ดีก็ไม่มีโอกาสครับ ไม่มีโอกาส ที่จะมาทำงาน ในตำแหน่งสูงๆดูบางคนสิครับ เป็นคนดีมาก ตอนเป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอ จะขึ้นมาเป็นปลัดกระทรวงยังถูกปลดจากรองปลัดกระทรวงไปเป็นผู้ว่า เห็นไหมฮะเพราะอะไรเพราะนักการเมืองไงครับ หวังการโยกย้ายเพียงอย่างเดียวก็คือการไปสร้างฐานอำนาจให้กับตนเองหรือเอาพรรคพวกของตนเองขึ้นมาโดยไม่ได้ดูตาระตาม้าตาเรือตาแมวตาหมาเหี้ยอะไรทั้งนั้น เอาแต่ผลประโยชน์ของตนเองและประชาชนล่ะได้อะไร นี่ไง ที่ผมเต่านินจาบอกว่าทำไมไม่สำรวจทุกพื้นที่แล้วแก้ไขปัญหา จากการที่พูดวันนั้นมาถึงวันนี้มันเป็นจริงแล้วใช่หรือไม่ และมันจะเป็นจริงต่อไปถ้าตราบใดก็ตามรัฐบาลยังงมโข่งกันอยู่อย่างนี้รัฐมนตรียังสมองตื้นนะครับ งานนี้ผมบอกได้เลยครับว่า สมัยหน้ายุบสภาวันนี้เลือกตั้งพรุ่งนี้ก้าวไกลเข้าสามร้อยแน่นอนครับ